ก็ถ้าเดาไม่ผิดนะครับ เมื่อเช้ามีกล่องมาส่งนะจากร้าน Model S Cartoon นะครับก็จะเป็นกล่องใหญ่อะวันนี้ก็คาดว่านี้ก็น่าจะเป็น box นะ โดเรมอน ก็ช่วงเดือนที่ผ่านมานะ เดือนที่แล้วเขาจะมีเป็นเปิด pre ไอตัว โดราเอมอน plus ไม่ใช่ตัวโดเรมอนธรรมดา 45 เล่มที่เรารู้จักกันนะ แต่นี้จะเป็นเหมือนตอนพิเศษออกมานะ ก็จะเป็นแบบโดเรมอน plus อ่ะ ก็คือเดือนที่แล้วเราซื้อเล่ม 7 กันมา มันจะเป็นรูปประมาณเนี้ย ที่ว่าไอ้คนก็สงสัยว่าเฮ้ยทำไมมันมีแต่เล่ม 7 วะ แล้วเล่ม 1-6 ไปไหน เล่ม 1-6 ก่อนหน้านี้มันก็จะเป็นเวอร์ชั่นเก่า ซึ่งมันก็จะไม่ใช่รูปเล่มแบบนี้ ทีนี้เนี่ยช่วงเดือนที่แล้วนะพี่เน็ตแกก็ออกมานะ เป็น reprint ใหม่เป็นเล่ม 1-6 นี่แหละ แล้วก็มาพร้อมบล็อกนะครับ ก็มันจะมาเข้าเซตกับไอ้เล่ม 7 ที่เราซื้อแยกกันไว้ ช่วงนี้ก่อนหน้านี้มันนานแล้วอะ รู้สึกจะแบบหลาย ๆ เดือนแล้วนะครับ มันออกมาเล่ม 7 เล่มเดียวเว้ย ซึ่งตอนนั้นผมก็งงหน่อยว่าเฮ้ยทำไมอยู่ดีมาออกเล่ม 7 วะ ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันมี 1-6 เวอร์ชันเก่ามาก่อนไง ทีนี้พอเดือนที่แล้วเขาออกพร้อมบล็อกมาก็เลยจัดสักหน่อย เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันก่อนว่างานบล็อกของพี่เน็ตรอบนี้จะเป็นยังไงนะ เป็นบล็อกที่คิดว่าหลาย ๆ คนน่าจะกำลังแบบสนใจอยู่อะ เป็นการ์ตูนที่แบบไอ้เหี้ยมึงไม่ใช่สายมังงะมึงก็สะสมได้อะแบบใครผ่านไปผ่านมาเป็นแบบ สายอ่านหนังสืออะสายชอบแบบการ์ตูนเก่าๆยุคพวกเราอะก็ต้องรู้จักอยู่แล้วแหละ เป็นไอตัวโดเรมอนเนี่ยเนาะ โอ้ค่อนข้างหนักเลยนะ อันนี้ก็ ทางสำนักพิมพ์แกก็ น่าจะไม่ได้แยกมา ถ้าเป็นพี่สยามเนี่ยเขาก็จะแยกบล็อกมากล่องนึง แล้วก็หนังสือมาอีกนี่ใช่ไหม แต่ว่าถ้าเป็นของค่ายพี่เนชั่นแกก็เนี่ยเนจาวูนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมสั่ง pre กับทางร้านก็มั่นใจได้แหละว่ากล่องที่มันให้มาเนี่ยไอ้พวกสภาพบล็อกอะไรพวกนี้มันน่าจะเป็นสภาพดีอยู่แล้วแหละ เดี๋ยวเราลองมาดูงานกัน ก็คือมันจะมีดราม่าอยู่อะช่วงแบบเดือนที่ผ่านมาเงี้ยแบบว่า เรื่องการแพ็คของส่งอะไรแบบเนี้ย ซึ่งมันค่อนข้าง ละเอียดอ่อนนะ เพราะว่าทางสำนักพิมพ์เขาก็บอกว่าเขาก็ส่งออกมาตอนส่งมาไม่มีปัญหาอะไร แต่พอถึงมือลูกค้าแล้วเนี่ยมันกับกล่องบุบกล่องพังอะไรเงี้ย ซึ่งเป็นปัญหาแบบปวดหัวมาก ไม่รู้จะ ใครผิดใครถูกอะต่างฝ่ายก็ แพ็คมาดีแล้วไงทีนี้มันก็เกิดขึ้นจากการขนส่งอะไรแบบเนี้ย ว่าไม่ได้เนาะผมก็เลยตัดใจเลยก็ไม่ได้สั่งตรงกับทางสำนักพิมพ์นะ ส่วนใหญ่เวลามี box หรือว่าอะไรเงี้ย ผมก็สั่ง pre กับร้านเนาะยกเว้นของค่ายพี่สยามไง เพราะว่าถ้าเกิดว่าสั่งตรงกับทางพี่สยามแกก็ส่งค่อนข้างเร็วนิดนึงก็เลยจะแอบนอกใจทางร้านนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นบล็อกของทางสยามผมจะไป pre กับทางสำนักพิมพ์โดยตรงนะอันนี้ก็จะเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะ แต่สำหรับ สำนักพิมพ์อื่นๆที่ไม่ใช่สยามเนี่ยส่วนใหญ่ผมก็สั่งร้านมานะครับ ก็เนี่ยครับมันก็จะมาสภาพนี้เลย เดี๋ยวมาแกะดูข้างในก่อนว่าของไปยังดีอยู่ไหมนะครับ โอ้น่าจะอุ่นใจได้ระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าข้างในก็มีแพ็คเป็นแบบโฟมอะกล่องโฟมเหมือนโฟมใส่น้ำแข็งอะเฮีย มาอีกชั้นหนึ่งนะครับ ลองดู นี่เปิดออกมาก็ แห่อย่างน่ารักเลยนะครับ เดี๋ยวลองแกะแบบแกะออกมาดูเลยว่าสภาพข้างในนี่จะหล่อขนาดไหนนะครับ เพราะว่าดูจากสภาพแล้ว แม่งเจ๋งว่ะพรีเมียมแน่นอนนะครับ โอ้มีอะไรแถมไหมเอ่ย ไม่มีนะครับ นี่ เราดูสภาพกล่องโดยรวมนะฮะ อันนี้ข้างหน้าจะเป็นงี้เลย artwork ข้างหน้านะครับ แล้วก็อันนี้ข้างหลัง แล้วก็เขาก็จะ ฟอนต์เป็นภาษาไทยเลยครับโดราเอมอนแล้วก็มียิง spot UV ด้วยมั้งมียิง spot UV สีแดงๆสะท้อนแสงสวยมากน่ารักน่ารักนะครับ กล่องนี้ อย่างที่ย้ำไปเมื่อกี้นี้นะ ก็คือไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนที่สะสมมังงะอะไรเงี้ย เราแบบวัยรุ่นรุ่นเราอะ30 กว่าอะไรเงี้ยต้องเคยผ่านการ์ตูนเรื่องโดราเอมอนอยู่แล้ว ทุกคนแม่งชอบอะแล้วก็ทุกคนต้องมีตอนที่ชอบเนอะพวก The Movie ของโดราเอมอนเงี้ย เดี๋ยวอาจจะหาเพื่อนนั่งคุยนะว่าเราชอบเป็น The Movie โดราเอมอนเนี่ยตอนไหนบ้างนะ ส่วนตัวผมนี่ถ้าเกิดว่าให้นึกถึงย้อนความกลับไปคุยเรื่องโดราเอมอนพวก ตอนที่แบบเข้าโรงภาพยนตร์หรือว่าเป็นหนังยาวนะ ผมจะนึกถึงเรื่องสงครามโดราเอมอนกับสงครามหุ่นเหล็กนะแค่เป็นตอนที่แบบสนุกมากๆ แต่ก็จำเนื้อเรื่องไม่ค่อยได้แล้ว แต่ว่าตอนเด็กมันก็ รุ่นเรามันก็จะเป็นแบบถ้ารุ่นเราเด็กๆมันจะเป็นวิดีโอเว้ย กูจำได้ว่าก็จะมีแผ่น ส่วนใหญ่ตอนเด็กก็จะเป็นสะสมพวกขบวนการเซนไตไอ้มดแดงเนี่ยเราก็จะมีอีกโซนหนึ่งก็จะเป็นโดราเอมอนนี่แหละ แล้วก็จะเป็นพวกตอนพิเศษมีสงครามหุ่นเหล็ก แล้วก็มีตอนไปอะไรอะที่มันเหมือนอาลาดินอะไรแบบนั้นกูก็จำไม่ค่อยได้แล้ว แต่ว่ามีค่อนข้างหลายตอน แต่ว่าไอ้สงครามหุ่นเหล็กนะเป็นอะไรที่แม่งโคตรเท่โคตรเบียวตอนนั้น แล้วก็ผนวกกับโดราเอมอนที่เราแบบดูกันทุกเสาร์อาทิตย์อยู่แล้วเงี้ย พอมีตอนนั้นออกมาแม่งโคตรกรี๊ดเลยนะครับ ดูซ้ำบ่อยมากน่าจะประมาณแบบ10 รอบได้นะครับ เดี๋ยวเราแกะดูข้างในด้วยนะครับว่า ภายในกล่องนะครับ สภาพจะเป็นยังไงแล้วก็มีของแถมอะไรให้บ้างนะ ส่วนข้างล่างก็ไม่มีอะไรนะ ก็จะเป็นกล่องแบบลายจุดธรรมดานะครับ ข้างบนมีเขียนด้วยนะ โดราเอมอนนะครับ แล้วก็มีเขียนว่าเล่ม1 ถึง 7นะครับฟูจิโกะ F ฟูจิโกะ box set นะครับ Not to be sold separately นะครับ ก็คือกูไม่ขายแยกนะครับ ถ้าเกิดมึงอยากได้บล็อก มึงก็ต้องซื้อเล่ม 1-6 มาก่อนนะครับ แล้วก็เอาเล่ม 7 ยัดเข้าไปนะครับ อ่ะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าทางร้านพี่โอ๊ตเขาได้ ดู QC อะไรมาให้เบื้องต้นไหมนะครับ แต่ว่างานดีมากนะครับ ถ้าเกิดว่า เป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยต้องแบบว่าโหการสั่งผ่านร้านนี่เป็นอะไรที่ตอบโจทย์นะ เพราะว่า พวกขอบพวกมุมอะไรเงี้ย คือเลือกบล็อกมานี่ ไม่มีปัญหาเลยนะ แต่ว่าปัญหาหลักนะครับของการซื้อบล็อกนะครับของทางค่ายพี่เน็ตเนี่ย คือมันซีลพลาสติกมาแบบนี้ครับซีลพลาสติกแบบ เป๊ะเลยอะครอบอะไรแล้วเนี่ยมันจะเป็นสันแบบอันเนี้ย ซึ่งผมไม่รู้ว่าแกะออกมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นรอยลึกลงไปหรือเปล่านะ ซึ่งไอ้พวกบล็อกโจโจ้หรือว่าบล็อกปุนปุนอะไรที่ผ่านมาเนี่ย มันก็ซีลแบบนี้เหมือนกันแล้วก็มันทำให้บล็อกเนี่ยเป็นรอยนะครับ เดี๋ยวเราลองแกะดูเดี๋ยวผมลองแกะดูดีกว่าว่าบล็อกโดเรมอนเนี่ยเป็นรอยหรือเปล่านะครับ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวลองดูก่อนว่าจะแกะตรงไหนดีนะครับ อ่ะตรงนี้แล้วกัน ปึ๊บ ภาวนาว่าให้มัน โอเคนะครับ ไม่เป็นรอยอะไรมากมายนะ ตื่นเต้นมากนะครับ ก็ไหนๆก็ re บล็อกเป็นแบบว่าเล่ม 1-7 แล้วอ่ะ ไอ้45เล่มนั่นอ่ะ ไอ้เล่มตู้นอนอ่ะ ตู้หนังสือน่ะ re เป็นกีรีสักรอบไป จะได้แบบจบๆนะ ครบเซต อ่ะ ปึ๊บจะสังเกตได้จากกระดาษเลยนะไอตัวพลาสติกเนี่ย มันก็จะเป็นขอบแบบ แข็งๆตามมุมเนี่ย มันกรีดแล้วมันทำให้เป็นรอย แต่ว่าบล็อกนี้แม่งดูแล้วแบบโอเคว่ะ ไม่น่ามีรอยนะ ปึ๊บ อันนี้ติดกาวมาให้นิดนึงอ่ะอันนี้เป็นอะไรวะ อันนี้ก็เป็น เหมือนพวงกุญแจนะครับ พวงกุญแจไว้ห้อย น่ารักดีนะครับ เป็นอะคริลิกโดราเอมอน แล้วก็พวกเพื่อนๆเนาะโนบิตะไจแอนท์เซนิโอชิซุกะนะครับ น่ารักน่ารักอันนี้เก็บสะสมดีนะครับ อ่ะมาดูงานข้างในฮะ เดี๋ยวลงมานิดนึง โอเค อ่ะก็อัดโฟมไว้ อันนี้ก็คือ เราเอาเล่ม7นะ มีเล่ม7อยู่แล้วนะ ก็น่าจะพอดีนะ เดี๋ยวผมลองเสียบเข้าไปดูก่อน อ่ะพอดีเลยนะครับ สำหรับคนที่อยากสะสมโดราเอมอนนะ เซตนี้ก็เป็นอีกเซตหนึ่งที่แบบ น่ารักอะ่ะ ดูเด ลิขสิทธิ์แท้ถูกต้องนะครับ เป็น big book เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดู ขนาดเล่มเนี่ย มันจะใหญ่กว่าปกตินะ อันนี้เล่มหนึ่ง เดี๋ยวเราค่อยเอา เดี๋ยวออกมาดูทีละเล่มดีกว่านะครับ อ๋อ ข้างในก็เป็นสีฟ้าๆปกตินะครับ แต่ว่า กล่องก็ดูแข็งแรงดีนะครับ ก็จะหนาๆ โอเค แจ่มเลย ให้ดูรอบๆอีกทีนะครับ เผื่อเป็นการตัดสินใจนะสำหรับใครที่กำลังลังเลอยู่นะครับเฮ้ยผมว่าน่ารักดีว่ะ ราคาก็โอเคนะ1,000 กว่าบาท แจมแจมข้างล่างไม่มีอะไรข้างบนก็อย่างที่บอกนะครับสวย มาดูทีละเล่มเล่ม7ไอเล่ม7ที่เราซื้อแยกเนี่ยลองดูดีนะครับถ้าเกิดว่าใครไปแบบว่าไปสนใจแล้วก็อยากไปเดินซื้อเดินเลือกตามร้านยักษ์ช็อป B2S หรือว่า ร้านมังงะใกล้บ้านเนี่ยลองพลิกดูข้างหลังนิดนึงสำหรับเล่ม7นะไอเล่ม7เนี่ยมันจะมีสติกเกอร์แถมมานะเป็นโดเรมอนอ่ะ เนี่ย น่าสะสมนะครับ ก็ลองดูดีๆ ผมไม่แน่ใจว่ามีให้ทุกเล่มหรือเปล่านะถ้าเกิดว่าได้ไปเลือกดูกับตัวเองอ่ะลองพลิกดูนิดนึงนะครับเผื่อมันมีหรือไม่มีอ่ะก็เราจะได้เอาอันที่มันมีก็คุ้มหน่อยนะครับ โอเค แล้วก็นี่คือเล่ม1 ถึง 6 <laughs> มองไกลๆสีมันวันพีซเลยนะ <laughs> เหลืองฟ้าขาวนะครับ รูปเล่มอันนี้เล่ม1นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าหน้าปกเนี่ยเป็นหน้าปกเดียวกับเวอร์ชันเก่าหรือเปล่านะ แต่คาดว่าน่าจะเป็นหน้าปกเดียวกันแหละแต่ว่าทำเป็นรูปเล่มใหม่เป็นกรีลีสอะไรเงี้ยมันก็ดูน่ารักดีนะ เล่มหนึ่งโอ้ตอนค่อนข้างเยอะเลยนะดูดิ เนี่ยรายชื่อตอนบอกมันจะมีตอนอะไรบ้างนะครับ ผ้าคลุมโต๊ะอาหารสารพัดนึกนะครับถุงมือจักรจี้ โนบิตะผู้หยุดยั้งโนบิตะ สติกเกอร์ตัวแทนนะครับเมฆออกจากบ้านครึ่งตัวเนี่ยก็จะเป็นตอนพิเศษที่ไม่ได้รวมกับไอ เล่มหลัก45เล่มนะครับก็อันนี้ผมน่าจะยังไม่เคยอ่านแหละโดเรมอนอ่ะมันเป็นการ์ตูนแบบจบในตอนนะเราก็ดูกันไปร้อยๆพันๆตอนแล้วแหละแต่ก็จำไม่ได้หรอกว่ามันตอนที่เท่าไหร่นะครับ นี่เขาบอกว่า โดราเอมอน plus เป็นซีรีส์เก็บตกนะครับตอนที่ไม่ได้รวมอยู่ในโดราเอมอนเล่ม1ถึง45โอเคแจ่มเลย อันนี้เล่ม2นะปกเป็นไงก็จะสไตล์คล้ายๆกันนะครับ ให้ดูทีละเล่ม เล่ม3สไตล์มันก็คล้ายๆกันน่ารักน่ารักครับ โอ้ยปกเล่ม4น่ารักเนี่ยม่อนกับมี่นะครับ เล่ม5แล้วก็เล่มที่6เล่ม6น่ารักดีครับสีสวย และ7สุดท้าย พร้อมสติกเกอร์ ก็ โดยรวมก็ประมาณนี้นะ รู้สึกจะ1,600 กว่าบาทนะครับ ถ้าตีไปแล้วเนี่ยไอ เล่มนี้ก็เกือบ200แล้วเล่มหนึ่งก็100กว่า คูณไปแบบ6เล่มก็ตกแบบเกือบพันนะ บล็อกนี้ก็ 400-500 ประมาณนี้ 500-600 ก็จัดว่าราคาสูงอยู่แต่ว่าเนื่องจากมันเป็นโดเรมอนไงมันก็ เป็นวัยพวกเรามันก็ เอานะสักหน่อยหนึ่งนะครับ ถือว่า สานฝันวัยเด็กนะครับ อ่ะเดี๋ยวลอง เข้าไป โอเค ครบเซตก็ประมาณนี้ครับ ก็ลองเลือกดูนะว่าโอเคไหมซื้อดีไหมหรือเปล่าอยากซื้อคุ้มไหมอะไรเงี้ยก็ลองดูแต่ส่วนตัวคิดว่า ซื้อสะสมนะมันน่ารักดี ให้ลูกให้หลานอ่านต่อได้นะครับ โอเค อ่ะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับคลิปแบบสั้นๆเลย จริงๆแล้วผมรอเปิดเป็นไอ้นี่อ่ะ ที่ผมสั่งไปไอ้เหี้ยอะไรวะของค่ายสยามบล็อกรันมาโหบล็อกรันมานี่ผมเฝ้ารอมากเลยนะ คนอื่นเห็นมีได้กันไปบางส่วนแล้วนะแต่ว่าผมก็ pre-order ไปแบบตั้งแต่แรกแล้วนะไอ้เหี้ยแต่มันก็ยังไม่มาส่งว่ะ แหมไม่รู้เขาจัดคิว run คิวยังไงนะผมตื่นเต้นมากอยากเห็นของข้างในว่ามันดีไม่ดียังไงแต่ผมว่าบล็อกรันมาแม่งต้องสวยมากๆตื่นเต้นเฝ้ารออยู่นะครับพี่สยาม ส่วนวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับบล็อก โดราเอมอนนะแนะนำให้ซื้อนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคอมังงะแหละ ไม่จำเป็นเลย ใครก็แล้วแต่ที่ชอบโดเรมอนอะสะสมเป็นตุ๊กตาเป็น art toy หรือว่าเป็นอะไรเงี้ยลองสะสมเป็นมังงะอีกสักอย่างหนึ่งนะครับเป็นอะไรที่ น่าสะสมอะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นผู้หญิงอย่างเดียวผู้ชายอย่างกูก็กรี๊ดแตกได้เหมือนกันนะครับสำหรับโดเรมอนนะเวอร์ชันนี้โดราเอมอน plus โอเควันนี้ก็ประมาณนี้ครับคลิปถัดไปจะเป็นคลิปอะไรยังไงเดี๋ยวเราลองติดตามดูเรื่อยๆนะครับแล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงนี้อากาศร้อนจริงๆครับยังไงเดี๋ยววันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ